สวัสดีครับวันนี้อยู่กับครูเปรมนะฮะวันนี้เห็นไหมฮะแต่งกายตามธีมคริสต์มาสนะฮะวันนี้เราอยู่กับข้อสอบม.1 นะครับเขาบอกว่าให้เราสังเกตเนี่ย3ยกกำลัง2ลบกับ2ยกกำลัง2ครับจะต้องมีค่าเท่ากับ3เนี่ยนะเอามาบวกกับ2นั่นเองสังเกตต่อครับ4กำลัง2ลบ3กำลัง2ไม่ต่างกันเลยครับก็คือเอาแค่4บวก3นั่นเองฮะดูต่อครับ5กำลัง2ลบ4กำลัง2ก็คือ5บวก4นั่นเองเขาบอกจุดสังเกตของการทำข้อนี้มาแล้วดังนั้นครับคำถามเขาถามว่าถ้าเราต้องการหาค่าของ11ยกกำลัง2ลบ10กำลัง2เอาไปบวกกับ13กำลัง2ลบ12กำลัง2บวกกับ15กำลัง2ไปเรื่อยๆครับจนบวกกับ31กำลัง2ลบ30กำลัง2จะมีค่าเท่ากับข้อไหน ก่อนอื่นครับจุดสังเกตของการทำข้อนี้ทุกคนดู ครูเปรมมาตัวใหญ่นะฮะวันนี้เราเห็นไหมครับเฮ้ย เหมือนคำใบ้ข้างบนเลยเห็นไหมฮะเหมือนคำใบ้ข้างบนเลยแสดงว่าถ้าครูเปรมต้องการคิดตัวนี้ หยิบลงมาวาง11กำลัง2ลบ10กำลัง2มันก็คือ11กำลังทำอะไรอยู่กับ10หรือพูดง่ายๆสลับที่นิดนึงครับมันก็คือ10กำลังบวกกับอะไรนั่นเอง11และถ้าตรงนี้ล่ะลากบวกลงมา เห็นไหมครับจุดสังเกต13กำลัง2ลบ12กำลัง2เพื่อนๆลองตอบนะครับ เด็กๆลองตอบดูนะฮะเพื่อนๆลองตอบดูนะฮะ จะได้เท่าไหร่แน่นอนครับมันก็คือ13บวก12หรือ12กำลังบวกกับ13นั่นเองถ้าคุณเป็นทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็คือ14บวก15เริ่มเห็นยังจุดสังเกตไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้าย มันก็คือบวกอะไรครับ30กำลังบวกกับ31แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เขาแค่ต้องการให้เราบวกเลขเรียง เรามาดูครับพอเราจับจุดได้แล้วเราจะสามารถบวกเลขเรียงได้แล้วเราจะเริ่มยังไง ทริคง่ายๆครับของครูเปรมก็คือจับหัวจับท้าย ให้ลูกเอา10ครับ มาจับกับตัวสุดท้ายครับคือ31 10เอามาบวกกับ31ก่อนเลยได้41นั่นเอง เริ่มสังเกตนะเริ่มสังเกตนะ แล้วถ้าครูเปรมจับคู่ที่2เหมือนเดิมครับครูเปรมจับคู่ระหว่าง11กับ30 11บวก30ได้เท่าไหร่ติ๊กตอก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 ดังนั้น11บวก30จึงได้41เช่นกันเฮ้ย เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหม ถ้าครูเปรมจับ12ไปกับ29ต่อมันก็ได้41แบบนี้ไปเรื่อยๆถ้างั้นถ้าครูเปรมรู้ว่าตั้งแต่10จนถึง31เนี่ยมีกี่ตัวมีกี่คู่ครูเปรมก็จะสามารถเอามาคูณกับตัวนี้ได้เลย โอเคไหมครับ ลองมาดูกันครูเปรมเดินหน่อยนะฮะ ช้าๆครูเปรมขอหาจำนวนตัวก่อน จำนวน หาจำนวนตัว ว่ามีทั้งหมดกี่เลขนั่นเองกี่ตัว ถ้าเป็น10จนถึง31เด็กๆก็ต้องมานึกครับว่ามีกี่ตัวเอาง่ายๆเอาง่ายๆครูเปรมไล่ให้ถ้า1ถึง9มี9ตัว ถ้า1ถึง31ก็มี31ตัว แต่ครูเปรมจะเริ่มนับตั้งแต่10เป็นต้นไปแสดงว่าครูเปรมไม่เอา1กับ1ถึง9โอเคไหมครับครูเปรมจะเอาตั้งแต่10จนถึง31ครูเปรมจับ2ตัวนี้ลบกันได้เลยครับก็จะได้จำนวนตัวออกมาดังนั้น31ลบ9ครับจึงมีค่าเท่ากับ22ตัว22ตัวนั่นเอง เฮ้ย22ตัวเพื่อนๆกี่ตัวครับกี่คู่ครับ ดังนั้น22ตัวจะได้ทั้งหมดกี่คู่ถ้าต้องจับคู่กัน กี่คู่ครับ11คู่ โอเคไหมฮะ11คู่คู่ละ41ถูกไหม10มาจับคู่กับ31 11มาจับคู่กับ30 12จับคู่กับ29แสดงว่าครูเบมก็แค่หาผลรวมได้แล้วครับ ผลรวมจะมีค่าเท่ากับ11คู่ คู่ละ41ทันไหม จับคูณกันเอาสอนเทคนิคการคูณ2หลัก2หลักแล้วหลังหลังได้1ไกลไกล4ไกลไกล1รวมเป็น5จากนั้น step สุดท้ายครับหน้าหน้า1คูณ4ได้4คำตอบของข้อนี้จึงตอบ451ดู choice สิมีไหมอุ้ยบีไปกา ตอบคอควายนั่นเอง เป็นไงครับอธิบายอย่างรวดเร็วอีกหนึ่งครั้งข้อนี้คำใบ้อยู่ตรงนี้ครับเขาให้คำใบ้มาแล้วครูเบมแค่แปลงเอาคำใบ้มาใช้ให้เป็นประโยชน์แค่นั้นเองเขียนเรียงลงมาปรากฏว่าพอครูเบมเขียนเรียงลงมามันก็คือการใบ้ว่า เขาให้เราบวกเลขตั้งแต่10จนถึง31จากนั้นครูเบมใช้เทคนิคครับจับหัวจับท้ายบวกเข้าด้วยกันได้คู่ละ41แสดงว่าถ้าครูเบมรู้ว่าตรงเนี้ยตั้งแต่เลข10จนถึง31จับได้ทั้งหมดกี่คู่ก็แค่เอามาคูณ41โอเคไหมครับถ้าเร็วเกินไปสามารถกอคลิปย้อนกลับได้นะครับสำหรับวันนี้สุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย